สวัสดียามบ่ายครับพี่น้อง มื้อนี้ที่พามาแต่งกิ่งองุ่นครับให้มันออกหน่วยเนาะ แต่งกิ่งองุ่นให้มันออกหน่วยครับ ที่ผมแต่งไปหน่อยนึงแล้วเนาะ องุ่นผมมีแค่2ต้นนะครับ งวดที่แล้วผมแต่งไปแล้วได้กินอยู่7พวงครับ ได้กิน7พวงเนาะ แค่2ต้นก็เหลือเฟียครับสำหรับองุ่นนะครับปลูกไว้อยู่บ้านไว้แต่กินนะครับ2พวง2ต้นก็พอเนาะ อันนี้ให้เบิ้งก้อนแต่งกิ่งครับแต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ้งอีกทีนึงครับ แต่งเสร็จแล้วครับพี่น้อง ที่เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ที่เหลือกิ่งประมาณนี้ครับ แต่งออก บ่ให้เหลือใบจักใบครับ ให้มันแตกออกมาใหม่แล้วมันที่ แตกตาดอกขึ้นครับ ปีที่แล้วมีแค่7พวงนึงนะครับมันมีแค่7งาที่แตกเป็นหน่วยเนาะปีนี้ที่หลายกว่าเก่าอยู่แล้วครับ เพิ่งทรงแล้ว มันมีกิ่งแหนงแตกออกมาเพิ่มอีกครับ กิ่งแหนงน้อยๆเนี่ยครับมันที่ สร้างหน่วยออกมาให้เรากินครับ จะมาล้อรุ่นว่ามันที่ เป็นนั่น หน่วยทุกแหนงบ่ทุกกิ่งบ่ ถ้าเป็นทุกกิ่งก็ที่ประมาณ20กว่าพวงครับรอบเนี่ย รอบแรกแค่7พวงเนาะรอบนี้ที่หลายกว่าเก่าอยู่ นี่ครับ ตัดแล้วก็ เอาใบออกเบิดเลยครับใบออกเบิดเลย อันนี้ปลูกแค่2ต้นนะครับพี่น้อง ผมปลูกกินแค่2ต้น ที่ประมาณนี้ครับพี่น้องตัดออกแล้ว ตัดใบออกเบิดเลย เนี่ยเบื้องลำต้นมันครับเนี่ยพี่น้อง ก็ที่แตกแหนงขึ้นมาพี่เนาะ ยามนั้นไม่ได้แตกตาขึ้นมาไหมครับเพราะเขาตัดออกแล้ว มีตาดอกขึ้นมาเนาะ
ถ่ายคักหลายฝนมันตก
อันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ